อ่ะทุกคนวันนี้จะพามางานบุญสารทเดือนสิบนะฮะที่จัดขึ้นตรงสมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับแล้ววันนี้มีหลายร้านที่ผมอยากจะมาลองชิมนะฮะเมนูเยอะแยะมากมายไปร้านแรกกันก่อนเลยนะครับขนมลามาถึงพลาดไม่ได้ครับต้องลองสั่งแล้วก็ต้องลองชิมนะครับมีทั้งแบบนุ่มกับแบบกรอบนะฮะแล้วอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบก็คือขนมครกนะฮะขนมครกที่เขาต้องไปใส่น้ำตาลเพิ่มเพราะว่าตัวขนมครกเขาอะจะไม่มีน้ำตาลนะครับจะออกเค็มๆมันๆแต่ผมชอบเมนูนี้นะฮะไข่ปลาทอดแล้วผมถามว่าใช้ไข่อะไรเขาบอกว่าไข่ปลาตะเพียนนะครับเนี่ยไม้ละยี่สิบบาทดูดิ คนทำก็ขยันขยันทำแล้วพอชิมรสชาติก็คืออร่อยถ้าทานกับข้าวคือดีแน่นอนนะฮะแล้วก็มาร้านนี้พลาดไม่ได้ครับมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับจำปาดะทอดนะครับรสชาติเหมือนขนุนแต่หวานมากๆนะฮะหวานเจี๊ยบเลยนี่เราก็ไปดูขั้นตอนเล็กๆน้อยๆให้ดูก่อนนะครับว่าแกะมาแล้วเอาไปทอดต่อคืออยู่ใกล้ๆนี่คือน่ากินมากๆนะครับมาแล้วฮะร้อนๆจากกระทะเลยนะครับแล้วคือคนรอต่อแถวเยอะจริงๆคือรสชาติมันดีอะนะครับนี่ฮะจำปาดะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับแต่ผมมาชอบร้านนี้ปลาหมึกทอดนะครับมีทั้งไข่และไม่ไข่นะฮะนี่ครับทอดกันไม่ทันเลยตอนแรกผมก็นึกว่าเฉยๆนะฮะก็ลองสั่งดูมีห้าสิบ หกสิบแต่พอพี่บอกว่ามีทั้งหมึกไข่แล้วก็น้ำจิ้มเด็ดรอไม่ได้ครับต้องลองสั่งเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาน้ำจิ้มเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยแต่คืออร่อยมากผมซื้อไป สามสี่ ไม้เลยนะ คือทานยังไงก็เพลินอ่ะอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็อันเนี้ยเล็บคุดกุ้งฝอยนะครับ นี่เขาก็จะทำแบบใส่บนตะหลิวนะครับแล้วก็เอากุ้งเนี่ยใส่ลงไปวางแล้วก็ไปทอดนะครับ นี่ฮะ เล็บครุฑ กุ้งฝอยทอดประมาณนี้นะฮะ อยู่ใกล้ๆก็คือหอมใบเหมือนใบชะพูนะถ้าผมลองชิมมาแล้วอ่ะ ก็อร่อยดีนะครับไม่ได้เหม็นเลย แล้วก็มานี่ครับร้านสุดท้ายบ้านหมุนนะครับแล้วร้านนี้คือคนต่อแถวเยอะมากๆนะครับผมเลยมาลองสั่งดูเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะครับคือเผ็ดอร่อยจัดจ้านใช้ได้เลยนะฮะรสชาติดีไม่แปลกใจทำไมคนเยอะแล้วก็สั่งเป็นหมูหวานมาอีกหนึ่งถ้วยงานหมดวันที่ยี่สิบสองกันยายนขอบคุณครับ